สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้กะ เฮาก็มาเว้า คุยกันจักหน่อยนะครับ คุยกันจักหน่อยเรื่องราวสัพเพเหระต่างๆ ที่ ผ่านมานะครับ ทางด้านอาจารย์สนชัยนี่ก็ได้ ไปหันมานี่ แต่ว่าช่วงนี้รถหลาย สิไปสิมาก็ต้องระมัดระวังนะครับพี่น้องหลายคักอีหลี เนาะนะครับหลาย จนบ่อยากออกไปไสมาไสเลยแต่ว่าให้ผ่านไปมือ ลูกหลานกลับบ้านกลับซองแต่ก่อนวันที่30 30 31วันที่1ที่2ที่3ที่4ที่5เดินทางกลับทำงาน วันที่6ก็เริ่มทำงาน เฮาก็อดเอา ให้โอกาสกับลูกเต้าเล่าหลานผู้ที่ไปทำงานเดินทางกลับบ้าน ให้เพิ่นตลอดปลอดภัย นี่คือสิ่งที่เฮา แยกแยะเอาไว้นะครับแล้วก็ทำใจเอาไว้แต่ละปีเพราะว่าเฮาอยู่ในพื้นที่นี่ก็ ใช้เวลาคุ้มค่าแล้วแต่ว่าลูกเต้าหลานไปการงานกรุงเทพเนี่ยเอารถกลับบ้านกลับซอง ขนลูกขนเต้าขนหลาน ขนพี่ขนน้องกลับบ้านกลับซองเพื่อที่จะมา สนุกสนานปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เฮาก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับในจุดนี้ให้ลูกให้หลานซะ เพราะว่าโอกาสของเขาสิกลับบ้านให้เขาตลอดปลอดภัยอย่าได้มีเลือดตกยางออกจังซี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็อยากสิฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือกลับบ้านกลับซองเนี่ยเรา เข้าปากความยากบ่มี มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เฮาเว้าติดหูติดปากกันเอาไว้ นะครับให้ของขวัญปีใหม่พ่อกับแม่เนี่ยส่วนมาก นะครับที่ อาจารย์สมชัย ได้อยาก ได้ฝากเอาไว้ นะครับก็คือ หาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนี่แหละ ของอาจารย์สมชัยเนี่ยมันจะมีอยู่ว่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นี่ นะครับ อันนี้ก็ ถือว่า อยู่ที่จำหน่ายสนชัยโปรโมชั่นอยู่หน้าหมู่บ้านสมหวังอำเภอบ้านไผ่ ขายดี เพราะอย่างว่าที่เพราะว่า แนะนำให้เขาเอาสิ่งดีๆไปเสริมร่างกายให้พ่อแม่ในอินทราเนี่ย อินทรานี่จากประเทศแคนาดา สารสกัดจากสมุนไพร23ชนิด นะครับ สกัดได้บ่เป็นต้มร่วมกันเด้สกัดเป็นโมเลกุลเดี่ยว อันนี้อาจารย์สนชัยกินเป็นประจำนะครับ กินเป็นประจำแล้วก็เป็นผู้จำหน่ายนำนะครับ เป็นผู้จำหน่ายเป็นคนกินเป็นประจำเพื่อหยังนะครับ เพื่อที่จะชะลอความแก่นะครับชะลอความแก่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสติปัญญาเขาสิบ่ได้หลงลืม อันนี้ก็เป็นของขวัญปีใหม่ของฝากปีใหม่เพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะจากบริษัทนะครับจำหน่ายเครื่องดื่มสมุนไพรผสมถั่งเช่าตราพญานาคาเพิ่นเอามาให้เครื่องยืเป็นอาหารเสริมถั่งเช่านะครับเพิ่นเอามาให้แล้วก็อันนี้ก็ลูกเต้าแล้วหลาน เพิ่นเอาไวน์มาให้อันนี้อาจารย์สนชัยก็เลยให้บอกไปว่า อาจารย์สนชัยเนี่ยบ่ได้กินเหล้าบ่ได้กินยาบ่ได้หยังเพิ่นบ่รู้ด้วยความบ่รู้ก็บ่ผิดนะครับ เพิ่นก็มาให้อาจารย์สนชัยก็เลยว่า มีอีกไหม ไวน์แดงไวน์แดงเพิ่นเอามาให้นะครับ อันนี้ก็คือกัน อันนี้ก็ไวน์คือกันลูกเต้าหลานไปเที่ยวอย่างนั้นเขาขอเพิ่นซื้อมาให้เพิ่นบอกว่าอาจารย์สนชัยเนี่ยเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดนี่อย่างประมาณนี้ล่ะเพิ่นว่าเป็นไขมันสลายไขมันได้ว่าซั่นว่าก็ขอบคุณกันแล้วกันที่ลูกหลานยังห่วงใยเรื่องสุขภาพร่างกายแต่อาจารย์สนชัยเนี่ยกินของมึนเมาบ่ค่อยได้นะครับ เพื่อว่าเป็นการเสียกำลังใจเฮาก็รับไว้ลูกเต้าหลานปีใหม่มาเฮาก็สิได้อธิบายให้เขาฟังนะครับ กับเรื่องพวกเหล้าพวกแอลกอฮอล์เนาะนะครับ อันนี้ก็มาถึงนะครับ เรื่องเล่าของสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากที่เราได้ไปถามอำนาจผู้ขับรถให้แม่สุภาพแล้วก็มาถามเรื่องการไปการมาของวงหมอลำสาวน้อยหนึ่งลำเพลินโชว์สองนะครับสัพเพเหระก็ได้บอกก็ได้กล่าวก็ได้เตือนกับเรื่องขับรถขับลากับการไปการมาโชเฟอร์ทั้งหลายนะครับเฮาก็บอกไปในฐานะที่เฮาบอสโจได้นับถือว่าเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นพ่อคนที่สองในการเหตุการณ์ทำวงหมอลำปรึกษาเพื่อที่จะเอาแนวทางดีๆไปปฏิบัติใส่ปรึกษาเพื่อที่จะเอาข้อมูลต่อยอดค่ายอ้อที่กำลังเฮ็ดอาจารย์สนชัยไปใส่มาใส่นี่คนถามหลายได้ลูกศิษย์ลูกหาบริวารหลายเขาถามหาเขาบอกว่าอาจารย์หนังค่ายอ้อใกล้สิแล้วไปโอ้ยอย่าฝ่าว่าปีหน้าเนาะเอาเป็นว่าปีหน้าก็แล้วกันหรือปลายปี68ปลายปี68 จังค่อยนั่นเพราะว่าหนังนี่เขาเฮ็ดพิถีพิถันละเอียดมาก ผู้กำกับเนี่ย ละเอียดและเข้าใจ ถ้าเฮ็ดหนังบ่เข้าใจแล้วไปเฮ็ดให้คนเบิ่งคนเบิ่งสิงง จบแบบใด ไปจังไดเดินเรื่องจังได บอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเขาสิแสดงเป็นหยัง อาจารย์สนชัยแสดงเป็นหยัง เสีย ถามมา เที่ยแรกๆบอสโจก็บอกว่า จะให้ปู่ร่วมแสดงนำว่าซั่นว่า อาจารย์ก็เลยบอกว่า เอา ทุกสิ่งทุกอย่างอาจารย์ บ่ขอเข้าไปยุ่งบ่ขอเข้าไปเป็นเรื่องนี้บ่ขอเข้าไปทำการแสดงเด้อ เพราะว่าอาจารย์ให้อยู่เบื้องหลังซะบ่เอาดอกเพราะว่าปู่เพิ่นบ่ให้ไป หรือจังใดก็แล้วแต่อัดคลิปอยู่เด้ออัดคลิปอยู่
พระเยซู
แม่นหยัง
ไอเกียนให้มาอั่น เซินไปวันไหว้ครูมื้ออื่น
โอ้ยไหว้ครูมื้อไหนมันสิได้อยู่เลยนี่บัดทีนี้
ติ
มันมีงาน
เออกันว่าเป็นหยัง
ไหว้หยังสิมาไหว้มื้ออื่นจังซั่นแต่เก่า
มื้ออื่นเนี่ยเพิ่นไหว้ครู
คือวันที่30พุ่น
ถ้าไหว้อีกปีนี้มันก็ครบ3 ปีปานนั้นแล้วว่า นั่นล่ะไปเด้อ
เอา
ว่างก็ไป
ได้ เพิ่นมาบอก เชิญให้ไปงานไหว้ครู โอ้ย เฮาก็จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง บ้านเดียวกัน แต่ว่าเป็นร่างหยังเฮาก็บ่รู้จักดอก อันนี้ก็เพิ่นมาเชิญก็สิเบิ่งก่อน นะครับเบิ่งเหตุผลก่อน ก็ พี่น้องเพิ่นก็บอกว่าคายอ้อสิได้เบิ่งง่ายบ่ปู่จังซั่นจังซี่ไปเนาะก็ถามโอ้ตอนนี้เพิ่นกำลังแล่น หาโลเคชั่นถ่ายตรงไหนที่มันเป็นแบบ ลึกลับอึมครึม บรรยากาศโลเคชั่นมันได้ นะครับ เพราะว่าทุกฉาก ที่ผู้กำกับเพิ่นเฮ็ดเนี่ย เขาก็ยอมรับผู้กำกับคนนี้ เพราะว่าเขามาหาปู่แล้ว เขามาหาปู่ทั้งทีมงานทั้งกองถ่ายมาหาปู่ ปู่ก็บอกว่าเขามาขอพรนั่นแหละปู่ก็บอกว่าเอาให้ได้ภาคหนึ่ง ภาคสองให้ปังขึ้นไปอีก มันจะมีภาคสองมีติว่าท่านเขาว่า ถ้าบอสโจได้ทำแล้วไม่ถอย นะครับหมอลำเฮ็ดหนังเนี่ยบ่ถอย ฉายาว่าหมอลำเฮ็ดหนังผู้ที่ใจที่สุด เขาก็เป็นคนหนุ่มไฟแรงเนาะ นี่แหละคือบอสโจนี่แหละ หมอลำเฮ็ดหนัง สิเป็นไปยังไดทั้งหัวหน้าคณะหมอลำต่างๆเพิ่นก็ อยากเบิ่งอยู่ ความสามารถว่าซั่นว่า ผู้ลางคนตาหนังบ่ทันได้ฉายก็สบประมาท หลายผู้หลายคนบ่ว่าจะเป็นทางด้าน FC พลังลบแน่นะครับ หมอลำพลังลบแน่ไปซั่นน่ะ พลังบวกนี่มันมีหลาย เขาก็พยายามอยู่นั่นล่ะเนาะ คนเฮาเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่ ถ้าส่งเสริมกันในทางที่ดี เขาบ่ได้เอาเงินจากของมา บ่ต้องไปเดือดร้อน บ่ต้องไปหยังทั้งนั้น เฮาก็พยายามส่งเสริมเข้าไป เบิ่งเข้าไป อนาคตข้างหน้า หาตัวเองอยากเฮ็ด มันก็สิเป็นแนวทาง คือจั่งบอสโจพาเฮ็ด YouTube นี่ล่ะ ผู้นั้นก็เว้า เอ้ย บักโจผีบ้า บักนั่นบักนี่ไป เว้าใส่หูเฮา เฮาก็เลยว่า เฮาบ่โต้ตอบ อาจารย์สนชัยบ่โต้ตอบ ถึงแม้ว่าโจกับเฮานี่สิรู้จักตื้นลึกหนาบางกัน แต่เฮาบ่ไปอธิบายให้โจฟัง กำลังใจตรงนี้ก็กำลังจะขับเคลื่อนไป เฮาก็พยายามที่จะทำให้สิ่งดีๆ เป็นพลังบวกให้ตัวเองเขา ให้เขาได้เป็นพลังบวกเพื่อที่จะสร้างการสร้างงานมา ไปต่อยอดให้เขาเอง แต่เขาก็ได้อะ ได้ดังใจอะพี่น้อง ได้ดังใจเฮาเลยว่าการเฮ็ดการทำเขาบ่หยุด แม้ตั้งแต่ค่ายอ้อบวงสรวงครั้งแรกเขาว่าสิเฮ็ด อันนั้นบุญวาสนาเขายังบ่ทันได้ถึง สิได้มาเฮ็ดเรื่องนี้ เอาไปมาก็เลยหลุดไป ก็เลยมาเอาชุดใหม่เข้ามาทำการสร้าง เขาก็เข้ามาหาปู่ ปู่ก็บอกสอนแนวนั้นแนวนี้ สอนต่างๆ นานาล่ะ บ่ได้เก่งกว่าเขา แต่เราให้สติปัญญาเขาเพื่อจะให้เขาเอาคำพูดของเราไปต่อยอด เนี่ย อาจารย์สนชัยเว้าไป ถ้าผู้ใดคิดว่าอาจารย์สนชัยเว้าถืกก็คอมเมนต์ คิดว่าอาจารย์สนชัยเว้าบ่ได้กำลังใจก็คอมเมนต์ แต่ขอให้เป็นพลังบวกและแนะแนวสอนในทางที่ดี เขาอย่าไปปรับปรุงใส่ในชีวิตของแต่ละคน เว้ามาอาจารย์สนชัยก็ต้องเอาไปปรับปรุง เว้าไปทางหนังเขาก็จะไปปรับปรุง บ่ผู้ใดก็แล้วแต่เขาจะไปปรับปรุง ทุกสิ่งทุกอย่าง มันต้องมีการปรุงเพื่อให้ถูกใจทุกๆ คน มันบ่มีดอก การเฮ็ดงานเสมันถูกใจหมดทุกคนก็บ่มี คันหากว่าเขาเว้ามาแล้วบ่แก้ไขบ่ปรับปรุง มันก็อยู่นำกันบ่ได้พี่น้อง เนาะ อันนี้อาจารย์สนชัยก็ขอฝาก FC ทุกคนเอาไว้ มีแนวใดที่จะมาเล่าให้ฟัง อาจารย์สนชัยก็สิมาเล่า มีแนวใดคายอ้อเฮ็ดบ่ถูก อาจารย์สนชัยก็สิบอก จั่งมื้อเปิดกล้องอยู่นั่นล่ะ อยู่กรุงเทพฯ นั่นล่ะ มื้อเปิดกล้องอยู่วัดบางปิง เบิ่งอาจารย์สนชัยไกลปานใด อาจารย์สนชัยก็แล่นไป เพื่อหยัง เพื่อที่สิไปเอาแนวดีให้เขาได้เดินหน้าต่อ ไปกวาด ไปถาง ไปนั่นไปนี่ออก เพื่อที่จะให้คายอ้อเขาเดินไป กำลังใจเนี่ยเขาเดินไป คิดอันใดทำอันใด ถ้ามีกำลังใจเนี่ยมันโอ้ยทะลุปรุโปร่งหมด คิดหาโลเคชั่นหม่องนั้นหม่องนี้สิไปถ่าย คิดหาหม่องหั้นหม่องนี้สิไปเนี่ย ทะลุปรุโปร่งหมดเลย ฉะนั้นแล้ว กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ พลังบวกเป็นสิ่งสำคัญ พวกพลังลบนั่นกะน้อยๆ หน่อย คุณจะไม่มีพรรคมีพวกมีเพื่อนนะครับ อันนี้เฮากะอยากให้ไปอยู่นำกัน ร่วมนำกัน เพราะว่าปัจจัยทุกบาททุกสตางค์เป็นปัจจัยของเขา บ่เป็นปัจจัยของเฮา เราไม่ได้ควัก เราไม่ต้องไปซีเรียสเนาะ นะครับ อันนี้อาจารย์สนชัยก็อยากฝากไว้นะครับ ส่วนแม่สุภาพก็ดีขึ้นแล้วนะครับ ส่วนบอสโจก็มาเบิ่งแม่พี่น้องป้องปายบ่ได้ถิ่มเลยนะครับ ทุกคนมานะครับ เราก็บ่ได้เป็นอิหยังรุนแรงนะ เพียงแต่ว่าเวลานอนต้องเอาเบาะใหม่ใส่รถ เวลารถมันกระแทก มันก็เจ็บ บ่ได้เจ็บหลัง เรานอนหลับแล้วเสีย เราบ่เมียเด้ เนาะ นะครับ ตื่นขึ้นมาแล้ว โอ้ย เจ็บปากแจ๊ะๆ คุกคัดหม่องหั้นหม่องนี้ ปวดหลาย ลูกเต้าหลานก็ต้องพามา อำนาจขับรถตั้งแต่หม่องไปเล่น ดึกดื่นกลับขึ้นมา ถามอำนาจว่าเป็นใดง่วง โอ้ย ผมง่วง ผมอดทนเอา ลาวฮ้อง ลาวปวดหลาย โจก็บอกว่าให้มาโรงพยาบาลราชพฤกษ์เลย โรงพยาบาลใหญ่เลย บ่ต้องไปเข้าบุรีรัมย์ บ่ต้องไปเข้านั่นนี่ อำนาจก็ต้องใช้เวลาขับรถด้วยความเพียร นี่แหละคือสิ่งที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับ เอา ฉะนั้นแล้วก็ฝากไว้นะครับ ลูกทุกคนบ่ทิ้งแม่ และบ่ทิ้งครูบาอาจารย์ ก็ถือว่าเป็นสุดยอดของลูกแล้ว ก็ขออำนวยอวยพรปีใหม่นี้ ให้ได้พบแต่สิ่งดีๆ สิ่งใดมันดีก็ขอให้มันไหลเข้า สิ่งใดบ่ดีก็เอาไปชั่งกิโลขาย คือปู่สนชัยว่านั่นล่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ สวัสดีครับ